กำเนิดแม่น้ำชี สดุดีพญาแลผู้กล้า ปรางค์กู่เป็นสง่า ล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิ สมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์ เด่นชัดลายผ้าไหม ดอกกระเจียวงามลือไกล อารยธรรมไทย ทวารวดี
วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้า ในการเตรียมการจัดงานเจ้าพ่อพญาแล ประจำปี 2569 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มกราคม 2569 โดยมีนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพญาแลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ
ต่อมาวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นายสาโรจน์ อินโคกสูง นิติกรปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนกลไกการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด และการกำกับติดตามและประเมินผลระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์ เทอร์มินอล 21 อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา
วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เวลา 7 ถึง 12 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยบริการ ตามโครงการ จังหวัดเคลื่อนที่ จังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 โดยมีนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธาน ณ โรงเรียนเนรมิตศึกษา หมู่ที่ 2 บ้านโนนตุ่น ตำบลโอโล อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ โดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ได้บรรยายภารกิจของหน่วยงาน พร้อมประชาสัมพันธ์การออกหน่วยบริการ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ได้แก่ การให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงาน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และการจัดกิจกรรมการตอบปัญหาด้านแรงงาน ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทั่วไป
วันเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นายสาโรจน์ อินโคกสูง นิติกรปฏิบัติการ เดินทางไปดูแลการขายทอดตลาดทรัพย์สิน ณ สำนักงานบังคับคดีจังหวัดชัยภูมิ สาขาภูเขียว กรณีที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในฐานะผู้เฉลี่ยทรัพย์คดีหมายเลขแดงที่ 576/2567 2560 ของศาลแรงงานภาค 3 เพื่อดำเนินการบังคับคดี โดยการขายทอดตลาดทรัพย์สินของบริษัท KMC Apparel จำกัด จำเลย ผู้มีหน้าที่ชดใช้เงินคืนกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งเจ้าพนักงานบังคับคดีประกาศงดขาย เนื่องจากไม่มีผู้เข้าสู้ราคา และจะดำเนินการขายทอดตลาดนัดต่อไป ในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที
และในเวลา 11 นาฬิกาได้มอบหมายให้นายสาโรจน์ อินโคกสูง นิติกรปฏิบัติการ รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ แก่สถานประกอบกิจการ เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ จำนวน 6 แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด 400 คน
วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ โดยมีนายบัลลังก์ ไวทยสุริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารฝึกอบรม 3 ชั้น สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานชัยภูมิ
เวลาเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นายกิตติ มีสิทธิ์ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมติดตามเร่งรัดการจัดซื้อจัดจ้าง และการก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 โดยมีนายธงชัย โอฬารพัฒนาชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการประชุม
วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นางจิราพร ทินบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรบรรยายกฎหมายแรงงาน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้อง ให้แก่ผู้รับเหมางานรถยกอ้อย และเทียบอ้อย ที่ทำหน้าที่ในการขนถ่ายอ้อยจากสถานี ไปยังโรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียว ณ ห้องประชุมภูแลนคา บริษัทรวมเกษตรกรอุตสาหกรรมจำกัด ตำบลโคกสะอาด อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ โดยมีผู้รับเหมาเข้าร่วมรับฟังจำนวน 35 ราย
เวลา 8 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นางสาววันวิสา ฝาชัยภูมิ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมกิจกรรมวิชาการ เรื่องการคุ้มครองเงินฝาก และการคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ครั้งที่ 1/2568
2569 ในหัวข้อ คุ้มครองการเงินไทยในยุคดิจิทัล เพื่อให้ทราบถึงบทบาทของกระทรวงการคลัง กับนโยบายระบบคุ้มครองผลประโยชน์ทางการเงิน ณ ห้องประชุมนิเวศรัฐ โรงแรมเลิศนิมิตร อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ
ต่อมาเวลา 11:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นางจิราพรทินณบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวอนุกูลกันราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ติดตามสถานการณ์การเลิกจ้างกรณีลูกจ้างยื่นคำร้อง อ้างว่านายจ้างประเภทกิจการตัดเย็บเสื้อชั้นนอก ปิดกิจการโดยไม่จ่ายค่าชดเชย พนักงานตรวจแรงงานได้ลงพื้นที่เพื่อสอบข้อเท็จจริงลูกจ้าง และบุคคลที่เกี่ยวข้องณสถานประกอบกิจการ ตั้งอยู่เลขที่ 22 หมู่ 9 กับตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ พบว่าสถานประกอบกิจการดังกล่าว เป็นอาคารเช่าปิดกิจการแล้ว และไม่พบนายจ้างแต่อย่างใด โดยได้ชี้แจงให้ลูกจ้างจำนวน 5 ราย ได้รับทราบเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายที่ลูกจ้างจะได้รับในเบื้องต้น ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
และในเวลา 14 นาฬิกาสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิมอบหมายให้นางจิราพรทินณบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวอนุกูล กันราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินการจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างที่ใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องคร7จำนวน 22 ราย ตามที่นายจ้างประเภทกิจการจัดหาคนงานทำความสะอาดนำมาวางต่อพนักงานตรวจแรงงาน เพื่อจ่ายให้กับลูกจ้างผู้ร้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เป็นเงินจำนวน 52,976 บาท ในพื้นที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ
ก็ขอบคุณสำนักงาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิมากๆนะคะ
และวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมนี้หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดชัยภูมิ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองชัยภูมิ และชมรมสื่อวิทยุจังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรม
ทั้งนี้ยังมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ข้าราชการและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม ณ วัดไพรีพินาศ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีพันเอกกอบโชคหัสดี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจสสค.ชัยภูมิบอกเล่าข่าวแรงงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ